กราบขอบคุณท่านประธานที่เคารพกับผมนายวิรัตน์ วรศสิรินจากพรรคเสรีรวมไทย วันนี้จะขออภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกประกาศคำสั่งของคณะคสช.นี้นะครับท่านประธานครับมาตราสี่สิบสี่คืออะไร มาตราสี่สิบสี่คือกฎหมายที่ออกและบังคับ ใช้ตามอำนาจเผด็จการ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อครั้งที่ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการยึดอำนาจทำรัฐประหารและเป็นหัวหน้าคสช.ในขณะนั้นท่านประธานครับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งหัวหน้าคสช.เนี่ยมิใช่มีเพียงอำนาจเท่านั้น ยังมีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเศษๆตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนตำแหน่งคสช.อีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เศษๆสองตำแหน่งนี้รวมกัน สองแสนห้าหมื่น บาทเศษๆยังไม่หมดนะครับท่านประธานพลเอกประยุทธ์ยังเป็นประธานคณะกรรมการอีกมากกว่าห้าสิบคณะเบี้ยประชุมอีกมากมายขนาดไหน ก็ไม่มีใครรู้มีทั้งเบี้ยประชุมรายครั้งมีทั้งเบี้ยประชุมรายเดือนอย่างเช่นนะครับท่านประธาน คณะ กรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยเบี้ยประชุมครั้งละ สองหมื่น บาท หัวหน้าคสช.เนี่ยอยากได้เหลือเกินยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยอยากได้มาก สองหมื่น บาทท่านประธาน ส่วนเบี้ยประชุมรายเดือนเนี่ยสภามั่นคงความมั่นคงแห่งชาติสภากลาโหมนี่เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทดังนั้นถ้าสมมุติว่าห้าสิบคณะเนี่ยถ้าสมมุติว่า ประชุมเดือนละหนึ่งครั้งครั้งละหมื่นห้าสิบครั้งก็เดือนละห้าแสนไปละนะครับท่านประธานเพราะฉะนั้นหัวหน้าคณะปฏิวัติเนี่ยจะมีรายได้จากเงินเดือนนายกบวก เงินเดือนหัวหน้าคสช.ก็ สองแสนห้าหมื่น เบี้ยประชุมอีก เจ็ดแสนห้าหมื่น ก็คูณด้วยสิบสองก็ตกปีละเก้าล้านบาทถ้าเป็นไปตามนี้ห้าปีก็สี่สิบห้าล้านบาทท่านประธานเขาอยากอยู่ยาวไม่อยากให้เลือกตั้งจริงๆผมดูแล้วน่าจะเป็นความจริงแต่ท่านประธานครับ รายได้จะเป็นไปตามที่ผมว่าทั้งหมดนี้หรือไม่ ผมใช้ประมาณประมาณนะครับท่านประธานแต่นอกจากรายได้ที่มากแล้วหัวหน้าคสช.ยังมีอำนาจมากตามมาตราสี่สิบสี่ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศคำสั่งต่างๆใช้บังคับถือเป็นกฎหมายโดยทันทีตื่นเช้ามาท่านหัวหน้าคสช.ท่านคิดว่าโอ้ไม่อยากให้นั่งท้ายรถกระบะเพราะมันอันตรายมันดูไม่ดีไม่เหมือนทหารนั่งแล้วดูดี ท่านก็ออกประกาศมาตราสิบสี่ห้ามนั่งท้ายรถรถกระบะทันทีเป็นกฎหมายไปทันทีท่านประธาน ท่านประธานครับสิทธิและเสรีภาพของประชาชนถูกจำกัดและถูกละเมิดโดยตรงจากการใช้อำนาจ ชนิดตามแต่ใจตัวเองของหัวหน้าคสช.ดังนั้นท่านประธานตามญัตติในวันนี้ที่เสนอให้มีการยกเลิกประกาศและคำสั่งของหัวหน้าคสช.นั้น เป็นประกาศของหัวหน้าคสช.ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนและ ไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยผมเรียกง่ายๆว่าเป็นพระราชบัญญัติปลดอาวุธคสช.นะครับกับผม ขอสนับสนุน ด้วยเหตุผลสามประการดังนี้ประการที่หนึ่ง การออกพระราชบัญญัตินี้จะเป็นการยืนยัน หลักการประชาธิปไตยเพราะเป็นการบอกว่า อำนาจที่ไม่ได้มาจากอำนาจที่ได้มาจากการ ใช้อาวุธยึดจากประชาชนนั้น เป็นอำนาจที่มิชอบและมิควรมี อีกต่อไป จริงอยู่นะครับแม้ว่าหลังจากการยึดอำนาจแล้วจะกลายเป็นรัฐาธิปัตย์ก็ตามประชาชนก็ต้องอยู่กับอำนาจนั้นไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งก็ตามที่ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ด้วยความยินยอมนะครับแต่อยู่ในสภาพบังคับที่ไม่มีทางเลือก ดังนั้นเมื่ออำนาจกลับคืนสู่ประชาชนแล้ว มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนี้แล้ว ก็ควรจะเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรที่จะได้ยกเลิกผลพวง เรียกว่ามรดกบาปจากคณะรัฐประหารท่านประธานครับอันนี้คือเหตุผลประการที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุผลเชิงหลักการนะครับส่วนเหตุผลประการที่สองเป็นเหตุผลเชิงเนื้อหา เมื่อพิจารณาจากรายละเอียดในประกาศคำสั่ง ที่ท่านเสนอยกเลิกมาทั้งหมดนี้พบว่าล้วนเป็นคำสั่งที่ขัดกับหลักสำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยนั่นคือหลักสิทธิมนุษยชน มีการละเมิดสิทธิพลเมืองสิทธิทางการเมืองของประชาชนอยู่หลายประการอาทิเช่น การนำพลเรือนขึ้นศาลทหาร มีคำสั่งเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าสิบฉบับเป็นอย่างน้อย รวมประกาศคำสั่งที่จำกัดการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมต่างๆมากมาย โดยเฉพาะคำสั่ง ที่ห้ามชุมนุมเกิน ชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคน เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการทำกิจกรรมรวมทั้งคำสั่งที่ห้าม พรรคการเมือง ห้ามพรรคการเมืองประชุมและดำเนินการทางการเมืองใดๆแม้ผมพูดถึงเรื่องนี้จะตลก ท่านประธานครับประกาศคำสั่งตามมาตราสี่สิบสี่เนี่ยให้อำนาจคสช.เรียก พลเรือนไปรายงานตัวและสอบสวนในค่ายทหารได้ น่าอายมากรู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นทั้งโลก และก็ยังมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อกำหนดให้สื่อทุกช่องต้องออกอากาศออกรายการตามคำสั่งของคสช.นอกจากนี้ยังมีคำสั่งที่มีปัญหากับการการจัดการที่ดินและสร้างปัญหาไว้กับสิ่งแวดล้อมมากมายตามที่ท่านผู้เสนอได้ชี้แจงในที่ประชุมไปแล้วนะครับท่านประธานครับดังนั้น เหตุผลเชิงเนื้อหาสำหรับผมเนี่ยถือว่าผ่าน เพราะได้ตรวจได้คัดกรองมาแล้วกฎหมายที่ผิดหลักนิติธรรมและละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งนั้น อีกทั้งยังตรวจสอบแล้วว่า ยกเลิกในแต่ละฉบับเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการบังคับใช้กฎหมายอื่นๆดังนั้นก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมให้เป็นมลทินของหัวหน้าคสช.อีกต่อไปยกเลิกไปดีแล้วครับท่านประธานสนับสนุน ประการที่สามนะครับท่านประธานเหตุผลในเชิงการเชิงปฏิบัติ ท่านประธานครับการยกเลิกประกาศคำสั่งที่มีปัญหาทั้งที่มาและเนื้อหา ทั้งหมดนี้จะทำให้คดีที่เกี่ยวข้องที่เหลือที่ตกค้างอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะได้ถูกนำจำหน่ายออกไปจะเป็นการลดภาระที่ไม่จำเป็นต่อกระบวนการยุติธรรมด้วยเหตุผลที่กล่าวมารวมทั้งเหตุผลต่างๆที่ผู้เสนอได้ชี้แจงในที่ประชุมสภาแล้วกับผมเห็นว่า เป็นคุณต่อระบอบประชาธิปไตยในอนาคตหากสภาได้ลงมติรับหลักการร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคสชสามสิบห้าฉบับนี้ ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาต่อไปจะเป็นผลดีทั้งในทางปฏิบัติและในทางเชิงหลักการต่อไปกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ
ครับต่อไปท่าน